มาถึงช่วงของธรรมะชิวๆใครที่เคยสงสัยเกี่ยวกับเรื่องของพระภิกษุนะคะว่าทำไมเอ๊ะไม่มีคิ้วเอ๊ะไม่มีผมน่าสนใจนะคะลองไปติดตามดูค่ะ
วันนี้ผมจะมีคำถามมาถามครับ ทำไมพระถึงต้องโกนผมและ คิ้วครับผม
มีคำถามถามมาว่าเหตุใดพระภิกษุสงฆ์ต้องโกนศีรษะ ต้องโกนคิ้วด้วย คำตอบง่ายๆก็คือว่าสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น ต้องการให้พระภิกษุ เป็นผู้เสียสละทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะการมีเส้นผมยาวจนเกินไปนั้น จะทำให้ติดในรูปในทรงในความงาม แล้วก็ดูแลรักษายากความจริง พระพุทธองค์ก็ไม่ได้สอนให้เราโกนเลี่ยน จนกระทั่งจดหนังศีรษะเพราะว่าการเช่นนั้นเนี่ยจะทำให้รักษา อุณหภูมิได้ยาก พระองค์ทรงบัญญัติว่า ไม่ให้ยาวเกินสองนิ้วเท่านั้นเอง ไม่ได้หมายความว่าโลกเตียนจนจดหนังศีรษะ ส่วนการโกนคิ้วนั้นก็ไม่ได้มี บัญญัติว่าจะต้องโกนคิ้วนะฮะ จะสังเกตว่าพระลังกาพระพม่าไม่ได้โกนคิ้ว แต่ว่าพระไทยนั้นโกนคิ้วเนื่องจาก ตามประวัติศาสตร์เขาบอกว่ามีศึกสงครามระหว่างไทยกับพม่า ชาวพม่าปลอมทหารพม่าเนี่ยปลอมตัวเป็นพระเข้ามาทำร้ายคนไทย เพราะฉะนั้นเพื่อให้เกิดความแตกต่างกันระหว่างพระพม่ากับพระไทยก็เลยวางแผนว่าพระไทยโกนคิ้ว ชาวพม่าก็หลงกลบวชเป็นปลอมบวชเป็นพระเข้ามามาทำร้ายคนไทยก็จับได้ก็เลยเป็นประเพณีสืบมาตั้งแต่สมัยอยุธยาขอเจริญพร